ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า นักบุญ ในพระศาสนาจักรก็มีหลาย หลายอย่าง แล้วก็บอกว่านักบุญ ที่เป็นนักบุญโดยที่ไม่ได้เป็นมรณสักขี ก็คือ นักบุญที่ดำรงชีวิตในศีลในพรของพระเป็นเจ้าเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนอื่นแล้วก็ตายไปเขาเรียกว่านักบุญธรรมดา ส่วนอีกพวกหนึ่งนั้น ที่จะต้องสละชีวิตของเขาเพื่อประกาศยืนยันความเชื่อในพระเป็นเจ้า ดูแลมันโหดในรูปแบบทุกชนิด วันนี้เราฉลองมาราตรีเกาหลีพี่น้อง หลายคนบอกเกาหลีปั๊บก็คิดถึงละครเกาหลีแม้จะบางช่วงก็ดังบางช่วงก็อาจจะลดน้อยลง แต่เราก็เรียนรู้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับละครของเกาหลีไม่ใช่เพราะว่ามีประเพณีที่สวยงามแปลกๆหรือว่าหน้าตาที่เขาพยายามตกแต่งให้สวยขึ้นแล้วก็ หลายคนก็หลงไหลว่าโอ้คนเกาหลีสวยจริงๆแต่ได้ยินหลายคนไปกลับมาบอกโอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะไอ้พวกดาราจะต้องไปศัลยกรรมจนทำให้หน้าตาเนี่ยน่าดูนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เกาหลีก็เป็นชาติหนึ่งที่ ผ่านความทุกข์ยากลำบาก ในหลายด้าน แม้แต่การเมืองเองทุกวันนี้ก็เกาหลีเหนือเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็หนาวหนาวร้อนร้อน นอกนั้นก็ในด้านศาสนาเนี่ยชาวเกาหลีก็ ผ่านหนาวผ่านร้อนมาเยอะ เป็นต้นในบางช่วงของจักรพรรดิบางองค์เนี่ย ก็สั่งลูกเดียวว่าใครที่เป็นคริสตชนต้องตาย ไม่มีทางอื่น ถ้าเลือกก็คือ ทิ้งไปเลยแล้วก็ไม่ต้องมาถือศาสนาอีก แต่ก็แปลกนะครับพี่น้อง เป็นพันๆหมื่นๆคนน่ะ ที่ยอม ยอมที่จะตายดีกว่าที่จะปฏิเสธพระเยซูเจ้า จนถึงขนาดที่ว่า มีนักประพันธ์คนหนึ่งเขียนว่าในบ่ายวันนั้น แม่น้ำ ของเกาหลีเนี่ย มัน เป็นสีแดง เป็นสีแดงที่มาจากเลือดของมาลาตีที่ถูกฟันคออยู่บนดอย อยู่บนอยู่บนเนินเขาเลือดนั้นก็ไหลลงมาแล้วก็ไหลลงไปข้างล่างในประเทศของเขาแต่ทุกคนเป็นพยานเลยว่า เลือด ทำให้แม่น้ำ แห่งนี้เป็นสีแดง ทำให้ หลายๆคน ยังจำได้ว่าการที่ มาลาตีได้ยอมที่จะเดินตามพระเยซูเจ้าเนี่ย ทำให้เขาได้มีโอกาส ชำระตนเอง และได้ไปอยู่สวรรค์พระศาสนาจักรก็ประกาศเป็นทางการ ว่าเขาเหล่านี้ เป็นมรณสักขี มีทั้งพระสงฆ์มีทั้งนักบวชมีทั้งฆราวาส เป็นจำนวนมากมายเหลือเกิน นักบุญเปาโลเองก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า ถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราใครจะสู้เราได้ และถ้าพระเจ้าไม่อยู่ข้างเราเราก็จะสู้อะไรไม่ได้ทำนองนี้นะครับ แล้วก็เมื่อพระเป็นเจ้าไม่ได้สงวนลูกของพระองค์ พระองค์ก็อยากจะให้เราทำทุกสิ่ง เพื่อ ความดีของตัวเองและเพื่อความรอดของคนอื่นด้วย ท่านยังเขียนว่าใครจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์เจ้าได้ ความทุกข์ลำเค็ญหรือ ความคับแค้นใจหรือการเบียดเบียนข่มเหงหรือ การหาดขาดอาหารและเครื่องนุ่งห่มหรือภยันตรายและคมดาบหรือไม่ไม่มีใครที่จะไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งความรักของเราต่อพระคริสต์เจ้าได้ แต่ในการทดลองทั้งหมดนี้เราชนะได้ง่ายอาศัยพระผู้ทรงรักเรา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไม่ว่าความตายหรือชีวิตไม่ว่าทูตสวรรค์หรือผู้มีอำนาจปกครองไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคต ไม่มีสรรพสิ่งใดๆจะพรากเราได้จากความรักของพระคริสต์เจ้า เนี่ยที่ทำให้ชาวเกาหลีทั้งเด็กผู้ใหญ่ เดินขึ้นไปเหมือนกับไปฉลองร้องเพลงจนดังทั่วเลยในป่าแห่งนั้นน่ะ ทุกคน ไม่ได้กลัวเลยแต่ละคนที่ร้องออกมานั้นรู้อยู่ว่าอีกไม่กี่นาทีจะถูกสับคอแล้ว แล้วก็เหตุไฉนจึงมาร้องเพลงความเชื่อไงครับความหวังร้อยเปอร์เซนต์ว่าโลกนี้เหรอ เป็นเพียงทางผ่าน และถ้าหากได้สวรรค์แล้ว ชีวิตในโลกนี้ไม่มีความหมายอะไรอีกเลย ดังนั้นพี่น้องครับ เราสวดขอมาตี ช่วยเหลือพวกเรา ในการดำรงชีวิตปัจจุบันนี้ซึ่ง แม้จะไม่มีการเบียดเบียนโดยตรงแต่ก็วัตถุนิยมเบียดเบียนเรา ศีลธรรมที่ไม่ดีก็เบียดเบียนเรา พระเยซูเจ้าบอกวันนี้ว่าถ้าใครอยากจะติดตามเราก็จงเลิกนึกถึงตนเองแบกไม้กางเขนของตนทุกวันและติดตามเราผู้ใดใคร่รักษาชีวิตผู้นั้นจะต้องสูญเสียชีวิตและถ้าผู้ใดเสียชีวิตเพราะเราผู้นั้นจะรักษาชีวิตได้ มนุษย์จะได้ประโยชน์อะไรในการที่จะได้ทั้งโลกเป็นกำไรแต่ต้องสูญเสียชีวิตและพินาศไปเมื่อเราจัดลำดับของสิ่งที่มีค่าพี่น้องหลายครั้งเราก็ดูสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือสิ่งของจะเป็นเพชรพลอยที่มีค่าเราก็จะพยายามซ่อนเก็บซื้อเก็บไว้เพื่อจะได้ประดับประดาตนเองแต่หลายครั้งก็ใช้จริงๆก็ไม่ได้เพราะทุกวันนี้มีโจรชุมเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ของดีๆเนี่ยต้องเตรียมใจเหมือนกันนอกนั้นก็ยังบอกเงินทองก็เป็นของที่มีค่าที่สุดเราก็แสวงหากันแต่เรามีเวลาที่จะแสวงหาความรอดของชีวิตบ้างไหมในปัจจุบันนี้ก็มีบริษัท ร้านค้า ธนาคารที่พยายามมาขายประกันน่ะเราก็ดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะ ประกันชีวิตเป็นอย่างนั้นประกันสุขภาพเป็นอย่างนั้นประกันคนแก่เป็นอย่างนั้น ทุกคนก็พยายามที่จะโฆษณาแล้วก็บอกว่าการประกันนี้คุ้มอย่างนั้นคุ้มอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีพี่น้องถ้าหากเรามีเวลาพิจารณาดูให้ดีว่าการประกันนั้นมันช่วยเราและช่วยครอบครัว แต่มีอย่างหนึ่งที่เราประกันไม่ได้คนอื่นช่วยไม่ได้ก็คือชีวิต นิรันดรถ้าหากเราเฉยเมยไม่สนใจมาเลย มีหลายครั้งหลายคราวที่เราต้องไปงานศพแล้วเราก็คิดถึงชีวิตของคนนั้นคนนี้ก็มีการอ่านชีวิตของคนนั้นคนนี้เพื่อจะให้เราได้ทราบแล้วก็จะบอกว่าคนนั้นคนนี้ดีเป็นอย่างนั้นมีความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในครอบครัวแต่ในชีวิตจริงของเขาเป็นอย่างไรเราไม่ทราบถ้าหากเราประกันทุกอย่างในโลกนี้แต่ไม่ประกันชีวิตนิรันดรนี่นะครับมันน่าเสียดายการจองหลุมศพเนี่ยจองง่ายแต่จองที่ในสวรรค์ จองยาก การจองที่ในรถบัสใน เครื่องบินที่จะไปโน่นมานี่มันจองง่ายเพราะมีเงินแต่การที่จะจองที่ในสวรรค์นั่นแหละครับ ไม่มีอย่างอื่นนอกจากเราจะจริงจังกับชีวิตว่าเราเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวและต้องการไปอยู่กับพระเป็นเจ้า ชาวเกาหลี ที่ได้ยอมสละชีวิตของตนเองทุกวันนี้พวกเราก็ชื่นชอบนะครับขอบรรดามาลตีแห่งเกาหลี จงได้ช่วยพวกเรา ทุกๆคน ให้ได้เรียนแบบอย่างท่าน คือยอม ที่จะตายดีกว่า จะสูญเสียความเชื่อ ยอมที่จะสูญเสียทุกอย่างเพื่อได้พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง